อ่า
สวัสดีค่ะว้าวว้าว
ว้าวมาด้วย
หมาก็มาด้วย
วันนี้ คัญญาจะมาพูดคำบอกคำศัพท์เยอรมันกับไทยต่อเนาะ
กับ ขากาไฟ
เรามาเริ่มด้วยผลไม้ อันนี้
ผลไม้แอปเปิ้ล
รูปอะไรรู้ไหม แอปเปิ้ล
และข้างหลังก็มี
ค่ะ แอปเปิ้ลเรียก เรียก เรียกแบบแม่เรียกว่าอะไร
แอปเปิ้ล
อ๋อ อันนี้เรียกแบบป๊าป๊า เรียกแบบแม่ว่าแอปเปิลเรียกแบบป๊าป๊าว่าแอปเปิล แอปเปิลทำทำอะไรได้ นี่ เห็นไหมเป็นกล่องๆ รู้ไหมอะไร
อืมน้ำแอปเปิ้ล
น้ำแอปเปิล น้ำแอปเปิลป๊าป๊าเรียกว่าอะไร
Apfelwasser
ไม่ใช่ Apfelsaft ใช่ป่ะ
Apfelsaft
Apfelsaft เรียกว่าน้ำผลไม้น้ำแอปเปิลเนาะ อันนี้รูปอะไรเอ่ย
กล้วยนับก่อน
กล้วย
นับในกระดาษ
กล้วยนับที่กระดาษ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
มีห้าลูก
Fünf
Fünf เขา fünf หมายถึงห้าใช่ป่ะ fünf อันนี้รูปใหม่เลย รูปอะไรเอ่ย
แครอท
แครอท
ไม่ใช่แครอท
ป๊าป๊าเรียกว่าอะไร
กล้วย
คัญญาป๊าป๊าเรียกว่าอะไรแคแครอท
แครอท
Karotte แครอทมีสีอะไรดูสิ
เฮ้ย กล้วยหล่น
แครอทมีสีอะไร ดูสิ
สีส้ม
สีส้ม สีส้มป๊าป๊าเรียกว่า
ออรัง
Orange ดูรูปต่อไป อันนี้เป็นรูปสี
สีแดง
สีแดง สีแดง เรียก
ปักโคด
เรียกว่า rot แล้วก็เป็น เป็น เป็นรูปอะไรรู้ไหม
โทมาแต่
Tomate มะเขือเทศ
มะเขือเทศ
ใช่ไหมมะเขือเทศหืม
ใช่
รูปต่อไป คัญญารู้จักไหม
อ่ะเห็ด
รูปอะไร เห็ด เห็ด
พิซซ่า
Pilze เขาเรียกเห็ดอะไร
เห็ดชัมปินิยอง
แชมปิญยอง รูปต่อไปคัญญากินอยู่เรื่อยเลย เรียกว่าอะไร
คาทอเฟล
Kartoffel Kartoffel มันฝรั่งใช่ป่ะ
มันฝรั่ง
มันฝรั่ง
ดูก่อน